การลงทุนที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย และเป็นประตูสู่ภาคอีสาน เป็นเส้นทางเชื่อมต่อไปยังและยังมีโครงการเมกะโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นอีกหลายๆโครงการนะฮะซึ่งจะทำให้จังหวัดนี้เนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ การค้าการลงทุนที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ และเป็นศูนย์กลางในการเดินทางและการขนส่งสินค้าผ่านระบบรางนะครับ โครงการก็มีทั้งโครงการรถไฟฟ้านี้เนี่ยทำให้เรามั่นใจว่า เรามั่นใจในศักยภาพของ โคราช และตั้งใจที่จะพัฒนาโครงการที่ต่อยอดความเจริญของโคราช ให้เป็นศูนย์กลางธุรกิจไลฟ์สไตล์และเป็น destination ด้านการท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบครบครันที่สุดนะครับในอีสาน ดึงดูดนักลงทุนโฉมและ สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับธุรกิจให้สามารถมาใช้ชีวิตที่ศูนย์การค้าของเราได้ทั้งวันและทุกวันนะฮะว่าจะนะครับทุกคนสามารถมาใช้ชีวิตที่ศูนย์การค้าของเราได้นะครับทุกวันความต้องการและไลฟ์สไตล์ของโคราชนะฮะมากที่สุดมารวมไว้ที่เซ็นทรัลโคราชที่สุด ให้ชาวโคราชได้มาสุขีกันทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ กับของโคราชเป็นลานเมืองแห่งใหม่ของโคราชนะเรามีลู่วิ่งมีสวนสาธารณะให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวโคราชนะครับ มีตลาดนะฮะตลาด หน้าด่านเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นตลาด เหมือนเป็น ตลาดให้ผู้ประกอบการ SME ใช่ไหมมาเปิดตลาดมาเปิด แล้วก็แต่ว่าคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยก็จะทำให้ เรียกได้ว่าแตกต่างจากที่อื่นใช่ไหมเราก็จะเอาคัดเลือกเอาของที่มีไอเดียดีๆนะฮะ มีคอนเซปต์ดีๆ เป็น handmade ผู้ประกอบการ SME ท้องถิ่นจริง ๆ หรือว่ามีร้านเบเกอรี่ร้านขนมร้านอาหารอร่อยๆเนี่ยมาเปิด แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ซ้ำนะหมุนเวียนไปนะหมุนเวียนไปเพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจตลอดเวลา